หวัดดีจ้า มากินข้าวนำยายส้มเด้อจ้าเด้อนี่ ยายส้มก็ได้ต้มไก่บ้านจ้ามื้อนี้ นี่ต้มยำไก่บ้านจ้า แล้วก็มีบักลิ้นฟ้า แล้วก็มีบักเขือ แล้วก็มีปลาดุกย่างจ้า แล้วก็มีขนมจีนเด้อจ้าเด้อ มีปลาแดกบองจ้า เพราะว่ายายส้มข้าวก็บ่ได้นึ่งดอกจ้า ก็เลยไปซื้อเอาจ้า มาจ้าพี่น้อง มากินนำยายส้มจ้า ยายส้มบ่ได้กินให้เบิ่งดอกพี่น้องมื้อนี้จ้า กินกับยายส้มแซ่บๆ ต้มไก่บ้านเป็นตาแซ่บเด้พี่น้อง ต้มยำไก่บ้านแซ่บๆ นำกัน ขนมจีนก็เป็นตาแซ่บพี่น้อง สมัยนี่ขนมจีนเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง น้ำยานัว น้ำยาป่าจ้ะ น้ำยาป่าแซ่บๆ กันจ้ะ จ้าพี่น้อง มา บักลิ้นฟ้า ย่างเอาแหมพี่น้อง เผาเอาเนาะ บ้านเฮาเอิ้นเผาเนาะจ้า กินนำยายส้มเด้อจ้าเด้อ ยายส้มบ่ได้กินให้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายส้มแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า ที่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติด